สวัสดีครับเพื่อนๆเต้ยนะครับช่อง Drive by เต้ยนะครับก็ตอนนี้ผมอยู่ในโชว์รูม โอโมด้า JAECOO Skydive สิรินธรนะครับ ด้านหลังผมนะครับเป็นรถนะครับ JAECOO นะฮะอันนี้ผมไม่เคยทำรีวิวมาก่อนนะครับพอมีโอกาส ได้มาเจอคันจริงผมว่า สวยมากนะครับขอรีวิวคร่าวๆง่ายๆโดยที่แบบไม่มีสเปคอะไรทั้งสิ้นเลยก็คือจะให้ชมภายนอกภายในนะครับแล้วก็ความสวยงามของความสวยงามของตัวรถนะครับเดี๋ยวมาชมกันดีกว่าเพื่อนๆครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับด้านหน้าผมเป็น JAECOO นะฮะ JAECOO รุ่นอะไรเดี๋ยวพาไปดูแบชด้านหลังนะครับยังไม่เคยรีวิวนะอันนี้รีวิว ให้เพื่อนๆเห็นนะครับสำหรับคนที่ชอบทรงรถสี่เหลี่ยมนะครับ ผมว่าหน้าตามันสวยเลยอะนะครับเคยผมเคยเห็นบนท้องถนนบ้างนะฮะแต่ก็คือ ด้วยดีไซน์อะส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้ชอบแบบรถที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเท่าไหร่นะครับแต่พอมาเจอคันจริงอยู่ในโชว์รูมสวยมากเลยแล้วก็สำหรับคันนี้นะฮะของทาง dealer โชว์รูมเนี้ยเขามีการตกแต่งพิเศษนะครับก็คือมีการ ใส่ล้อแม็กนะเท่าที่ผมเห็นนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าตัวกันชนของตัวพื้นฐานมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับถ้าใครอยากได้ตัวรถนะครับ JAECOO นะฮะรุ่นนี้แล้วก็มีการตกแต่งอย่างนี้สามารถมาที่ dealer นี้แล้วก็สามารถคุยกับเซลล์เพิ่มเติมได้นะครับก็น่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่คือพอออกรถป้ายแดงจากที่นี่ก็คือมาหล่อๆเลยนะครับมาดู ด้านหน้ากันดีกว่า ผมว่าฐานตัวรถค่อนข้างกว้างนะค่อนข้างกว้างเลย เออกว้างเลยอะ ใช้ได้เลยแล้วก็ด้วย ไฟนะฮะเป็น Full แอล อี ดี สว่างเลยนะครับ เออ ตรงนี้ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่า คืออะไรนะนะครับก็เป็นเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็ตัวกันชนนะครับก็คือตัดเป็น gloss black นะฮะกับตัวรถตัวรถเป็นสีขาวนะครับ สวยนะแล้วก็มันมีความ เอ่อเหมือนมีลิ้นหน้านิดนึงแต่อันนี้มันติดกับตัวรถอะนะครับมันติดกับตัวกันชนเลยให้เพื่อนๆดู อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าจริงๆรุ่นปกติของเขาอะ มันได้กันชนหน้าแบบนี้หรือเปล่าหรือเป็นตัว ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ สวยเลยไฟยังตานิดนึงนะเพื่อนๆนะครับ มาที่ ซุ้มล้อนะครับก็เป็น gloss black แล้วก็มาที่ล้อ เดี๋ยวนี้ล้อนะครับ รับล้อแม็กเนี่ยเขาดีไซน์หน้าตาประมาณนี้นะ นะครับมีเหมือนแบบ ความเป็น aero หน่อยๆนะครับ สวยงามเลยนะครับ มากับสเปคล้อ อันนี้เป็นขอบ ยี่สิบ นะครับเพื่อนๆให้ดูใกล้ๆนะครับ ขนาด สองสี่ห้า เอ้ย สองสี่ห้า สี่ห้า แก้มยาง สี่สิบห้า แล้วก็ขอบ ยี่สิบ นะครับ ล้อใหญ่กำลังเต็มซุ้มเลยนะนะครับ แน่ใจว่าแบรนด์อะไรนะ สวยงามมากเป็น ดำด้านนะครับเพื่อนๆ อ่า สวยเลย สวยเลย ถือว่าสวยเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นแนวทางดีกว่านะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเป็น gloss black นะครับ อ่า นี่เลย นี่เลย งดงาม งดงาม อ่ะ ให้ดูด้านนี้นะครับ ตัวถังถือว่ามีขนาดที่ เอ่อ กำลังดีนะนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ทรงด้วยความเป็นทรงกล่องสี่เหลี่ยมอ่ะ มันมีความเป็นแบบคล้ายๆรถจี๊ปนิดนึงอ่ะ เออ คล้ายๆรถจี๊ปนิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็คันนี้นะครับ อ่ะ ให้ดูรุ่นก่อน เริ่มจากด้านหลังนะครับ JAECOO หก นะครับ เป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ดูจากตัวที่ชาร์จได้ อ่า นะครับ อ่า ชาร์จ ระบบชาร์จน่าจะมีทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับ สเปคผม ผมไม่รู้นะ ว่าคันนี้วิ่ง ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ อ่า แล้วก็ด้านหลังนะครับ สเปคล้อหลังนะครับ อ่า คิดว่าขนาดยางน่าจะเท่ากันนะ อ๋อ เท่ากันจริงด้วย สองสี่ห้า สี่ห้า แก้มยางขอบยี่ เอ่อ แก้มยาง สี่สิบห้า แล้วก็ล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นะฮะ ก็ อ่า นะครับ เขามีความสูงพอสมควรเลยนะครับ อ่า งดงาม งดงาม ใครชอบแนวสี่เหลี่ยมเนี้ย ถือว่าน่าจะถูกใจกันนะ ไฟหลังเป็น Full แอล อี ดี ครับ เป็น ไอ ดับเบิลยู ดี นะฮะ ไม่ชัวร์ว่าเป็นขับสี่หรือเปล่านะ นะครับ แล้วก็ part หลังอันนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นตกแต่งเพิ่มเติมหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะ อ่า เขามีแบรนด์ว่า Victor Body Kit Design อ่า น่าจะเป็นตัวตกแต่งเพิ่มเติม เขาดีไซน์เป็น Gloss Black แล้วก็มีเหมือนมี Diffuser ด้านหลังนะครับนะ เท่มากๆเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น อ่า กล่องใส่สัมภาระได้นะครับ อืม สวยงามมาก สวยงามด้านบนก็นะครับ มีไฟ ไม่ชัวร์เป็นไฟเบรกหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับสายแบบแคมปิ้งนะครับ ชอบเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ลุยๆ เนี่ย คิดว่าก็น่าจะเหมาะนะ เอามาตกแต่งนะครับ เออ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านในดีกว่านะครับให้ดูด้านรอบนอกอีกครั้ง ใช้ได้เลย จริงๆวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายรุ่นนี้นะจะมาถ่ายอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ระหว่างผมรอก็คือถ่ายเพื่อนๆดูคร่าวๆก่อนนะครับ โดยรวม ถือว่าสวยนะมาดูด้านในดีกว่า ด้านใน กว้างขวางอยู่นะครับกว้างขวางเลย นะครับ อ่าพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะครับ แล้วก็ ตัว มาตรวัดเป็นดิจิตอลนะครับ แล้วก็จอกลางถือว่าใหญ่ ถือว่าใหญ่เลยนะครับ เออใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะ หน้าจอน่าจะสิบกว่านิ้วนะ นะครับก็เดี๋ยวนี้ก็ทุกแบรนด์นะครับที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือได้หน้าจอกลางที่เป็นแบบทัชสกรีนที่แบบค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะน่าจะเป็น wireless charger นะครับ วาง แก้วกาแฟขวดน้ำนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มี ที่เสียบ พวก ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ยนะครับด้านล่างก็วางของได้ด้วยนะ เออดีไซน์แบบ สวยงามนะ เบาะ ทรงสปอร์ต รับกับ ตัวคนขับและผู้โดยสารนะครับถือว่าโอเคนะนะครับด้วยตัววัสดุนะครับวัสดุอะนะวัสดุต่างๆนะครับ มันก็ ถือว่าอันนี้เป็น soft นะครับเป็น soft อืมเป็น soft โอเคถือว่าโอเค แล้วก็ ตรงแผง ข้างประตูก็เป็น soft นะครับ อ่าถือว่า ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับ กระจก มองหลังนะครับคิดว่าเป็นตัดแสงนะครับ แล้วก็มีตัว ซันรูฟข้างบนนะครับ มีแผงกั้นนะครับกันความร้อนโอเค นะครับโอ้ headroom อ่ะ เหลือๆเลยนะครับผมสูงมาเจ็ดสิบกว่าเหลือๆเลยด้านหลังนะครับ ดีไซน์โอเคสวยงามนะเดี๋ยวไปดู ไปดูกันไปดูกัน เปิดยังไงนี่ โอเคเปิดงี้ นะครับให้มาดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับตรงนี้ก็เป็นซอฟ อ่า ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆ อ่าตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นส่วน legroom นะครับ legroom ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ แล้วก็ตรงเบาะหลังนะครับ ก็จะมีที่วางแก้วนะครับ โอเคนะครับ อ่าให้ดูคร่าวๆนะครับ ดูแบบไม่รู้สเปคอะไรเลยนะฮะก็เป็นการชมตัวรถภายนอกก็ภายในนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นรุ่นรถรุ่นอะไร ฝากติดตามชมด้วยนะครับนี้ขอบคุณนะครับ